สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง YouTube ควายไทยไล่ทุ่ง คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องอีกเลยครับก็ยังอยู่ที่โชคนิมิตฟาร์มบ้านเรือคือเก่าพี่น้องตำบลกุดยมอำเภอภูเขียวครับจังหวัดชัยภูมิ คลิปนี้ก็จังได้เกินตามคลิปว่าหันละพี่น้องสิพาพี่น้องมาเบิง พระเอกของฟาร์มเพิ่นครับพระเอกควายดังภูเขียวแล้วเนี่ยครับแต่ว่าผมกับของก็ไทยแล้วเป็นคลิป ตัวแรกคือกันเด้ครับนี่พ่อพันธุ์ตัวนี้บ่เคยไทยจากเทียนนี่ครับนี่ ให้หน้าเราเป็นเจ้าของจุงแต่ว่าผู้ใดที่เป็นคนบรรยายหน้ามาเจ้ามาบรรยายสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เอามาเอาไม้เจ้าอีกเนี่ย <laughs> อ้าว
ครับผมสวัสดีครับโชคนิมิตฟาร์มครับผม
พูด ครับ
ฟาร์มอยู่บ้านเรือตำบลกุดยมอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับ
สิพาพี่น้องมาชมพระเอกประจำฟาร์มที่หน้าตัวนี้
ครับ
เพิ่นชื่อใดครับตัวนี้
เจ้าใหญ่ภูเขียวครับ
เจ้าใหญ่ภูเขียว
ครับ
ปาดมาอยู่น้ำเจ้าโดนตีหน้าตัวนี้ผมคือว่าเคยได้ยินชื่อแกคือ
3 ปี3 ปีกว่าแล้วครับ
3 ปีกว่า
ครับ
บ่ค่อยได้ออกชื่อบ่เรื่องใด
ครับบ่ค่อยได้ออกครับ
แสดงว่าผมต้นๆว่าสันที่ได้มาไทยเนี่ย
ครับ
โอ้ใหญ่ใหญ่ภูเขียวว่ะตี
ครับเจ้าใหญ่ภูเขียวลูกเจ้าใหญ่ห้างนาครับ
โอ้ลูกใหญ่ห้างนา
ครับ
เมียนี้ครับทั้งใด ถ่ายทั้งใดเมียเพิ่นมีบ่จำได้บ่ โอ้จำบ่ได้ดอกพะนาพี่น้อง
แม่ดาวซีพี่ครับ
โอ้ทั้งดาวซีพีเนาะ
ครับ
ตอนนี้เพิ่นสูงหลายปันใดเนี่ยครับ
165ครับ
165เนาะ
ครับ
เพิ่นอายุจากปีแล้วก็
3 ปี 4 เดือนครับ
3 ปีโอ้ผสมได้แล้วด้วยสันแหม่ครับแม่นบ่
ครับผสมเรื่อยๆอยู่ครับ
ครับโอ
เปิดรับผสมจริงเขตอำเภอภูเขียวและใกล้เคียงครับผม
้ ครับ อายุ3 ปีกว่า โอ้เมื่ออ้วนมันใหญ่หนาดีเด้พี่น้องนี่กล้องโทรศัพท์เด้ครับนี่คันใส่กล้องใหญ่นี่บ่ต้องห่วงเด้อพี่น้องแข้งขาเพิ่นเนี่ยเบิ่งเต็มหน้าจอแล้วพวกครับ สมชื่อใหญ่ภูเขียวอีหลีล่ะพี่น้องครับนี่ แต่ว่าโทรศัพท์ผมถ่ายต่อเนื่องขันมัวจังใดก็ขออภัยด้วยพี่น้อง เอาหน้าจับไว้อู้เบิ่งคอเพิ่นด้วยเป็นสันเป็นสันเลยเบิ่งหน้าก่อนนะเบิ่งหน้าก่อนมาพี่หน้าย่างมาวะ ปาดเคยเข้าสนามประกวดบ่เนี่ยนะ
ก็ไปหลายสนามอยู่ครับ
โอ้ไปอยู่ติ
ครับ
มีรางวัลติดไม้ติดมือบอกครับ
ก็มีรางวัลชมเชยครับ
โอ้ ปาดเบิ่งยืนสง่าดีแท้ว่าพี่น้องเบิ่งบ่แม่นตัวน้อยๆเด้ครับนี่ เอ้ผมก็ตกข่าวได้จังไดผมก็บ่เคยมาเห็นคือกันพี่น้องแต่ในรอบ2 ปีเด้ครับที่วนมาบ้านเนี่ยพี่น้องเบิ่ง เอกลักษณ์เพิ่นมาเต็มเลยครับพุ่นน่ะ ตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องหน้าตาล่อเราเอาการเบิ่งดูเบิ่งเล็บเบิ่งขาใหญ่งามเบิดเด้ครับพุ่นน่ะ โอ้คอเต็มหมดเลยนี่แม่ครับ3 ปีแม่3 ปีแท้แม่นบ่หน้านี่
ครับ3 ปีกว่าครับ3
ป๊าดขึ้นคอขึ้นอย่างเต็มแล้วเบิ่งทั้งไทยนะทั้งไทยบัดนี้เบิ่งความยาวด้วยพี่น้องพุ่นน่ะ
ปี 4 เดือนแล้วครับ
ถ่ายจากกล้องโทรศัพท์เด้อครับเบิ่งเอา ยาวปั่นรถไฟจังเพิ่นว่าบ่ครับพุ่นน่ะเบิ่งเอา สูง165เนาะหน้าเนาะ
ครับ
โอ้ยหางจังลามดีหลายพี่น้องเป็นปุ่มเลยพวกครับเบิ่ง อ๋อไทยก็เต็มไทยตัดเลยครับนี่ โอ้นี่ครับไทยหมักนาวตัดหมักสมโอใหญ่ตัดจังเพิ่นว่าครับเบิ่งเอาพุ่นน่ะ หางจนที่ลากดินนั่นแม่หน้ามันแม่ อาโถปะโถ ไข่หำกับเพียงกันเหมาะสำหรับเป็นพ่อพันธุ์อีหลีครับนี่
ครับผม
โอ้แสดงว่าเพิ่นมีเกษตรกรมาเริ่มผสมแล้วแม่นบ่น่ะ
ครับก็มาผสมเรื่อยๆอยู่ครับ
ราคาผสมเท่าไหร่ก็
ราคาผสม 3,000 บาทครับ
3,000 บาทเอาประกันจนลูกบวชเลย
ครับ ประกันจนลูกบวชพุ่นละครับพี่น้องใกล้เคียงก็
ครับบ้านใกล้เรือนเคียงเราว่าพี่น้อง
ครับ
<laughs> เพราะว่าให้เกษตรกรได้มีพ่อพันธุ์ดีๆไว้แต่ขยายเนาะแม่นบ่
ครับ
น้ำเชื่อได้มีบ่ครับ
น้ำเชื้อยังบ่ได้เฮ็ดอยู่ครับ
โอ้ต้องทับผสมจริงอย่างเดียว
ครับมีแต่ผสมจริงครับ
คันเอาไปข้างนอกได้บ่ครับค่าเกษตรกรอยู่ไกล
ก็ต้องลองคุยกันติดต่อกันเข้ามาสอบถามกันเบิ่งครับว่าใกล้ไกลจั่งใดครับ
ครับ คันไปพอไปได้ก็ไปเนาะเพราะว่าควายตัวใหญ่ก็ขนส่งลำบากเด้
ครับ ครับ
คันสั้นก็
การขนย้ายจะลำบากแหน่
ครับคันเอาตัวแม่มาได้คันบ่มีรถก็ติดต่อเจ้าได้คือเก่าแม่นบ่
ครับ ครับผม
ค่อยว่าราคากันเนาะคันไปขนตัวแม่มาแล้วรับฝากบ่ครับค่าเพิ่นเบิ่งบ่เป็นว่าควาย
ครับ ส่วนมากบ่ได้รับฝากแหมครับพี่
มีสัตว์
เพราะว่าแม่พันธุ์อยู่นี่มันก็หลายโตครับ
โอ้ ได้แล้วเลี้ยงบ่ไหวเนาะ
ครับ
ฝากไว้2 มื้อ 3 มื้อก็บ่ได้แม่นบ่
ก็ได้อยู่ครับถ้าระยะสั้นครับ
เพราะว่าช่วงเพิ่นมาผสมเพิ่นบ่รู้แท้เด้เกษตรกรแม่นบ่
ครับ ครับผม
เพิ่นบ่แม่นระดับเชี่ยวชาญมาน่าวน
ครับ
ไม้สายเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้พี่น้องไงผม อยู่ภูเขียวคือกันมันก็บ่ค่อยได้ออกสื่อปานใดติหื้อหน้าเนาะแม่นบ่ แต่ว่าเพิ่นออกอยู่ผมตกข่าว พุ่นน่ะครับเบิ่งดูความใหญ่อะพี่น้อง นี่ผมบ่ได้ปรับอีหยังเพิ่มเลยครับถ่ายจากกล้องมือถือล้วนๆ ใจยาวยักษ์ อ้วนท้วนสมบูรณ์อีหลีน้ำหนักเคยสั่งบ่นี่น่าเบิ่งทรง
บ่เคยได้สั่งจักเทื่อครับ
น่าที่เกินตันแล้วล่ะแม่นบ่
ก็น่าจะประมาณนี้อะครับ
เนาะเกินน่าที่เกินตันอยู่เด้เนี่ยพี่น้อง นี่ควาย3 ปีเด้ครับนี่ความใหญ่บ่ทันสิ้นสุดเด้น่าแม่นบ่เจ้าว่า
ครับ
ต้องใหญ่ไปอีกเยอะพี่น้อง แต่ซ้ำนี่ก็เบิ่งหุ่นเพิ่นโลดพุ่นน่ะเต็มดีบ่ ตาอ้วนปานนี้รับผสมจริงนี่ต่อไปที่ขึ้นไหวบ่นี่น่าบ่ได้รีดน้ำเชี่ยอย่างเดียวรุ่นเนี่ย พระเอกเนี่ยต้องขยันเซิงเด้อเนี่ยเขาสิลดหุ่นได้ หน้านี่เป็นผู้ดูแลแม่นบ่หน้านี่ โอ้เพิ่นได้เลี้ยงบ่ผู้ตัวเดียวแม่นบ่เจ้าอ่ะ
เลี้ยงเบิดคอก
เตี้ย พอมีควายผูค่าเข้าสนามต้องให้มีระดับที่อยู่น้ำมันเด้พี่น้องค่อยสิเสียฟังนี่เบิ่งเอาพวก โอ้ข้างเข่าดูพี่น้อง ผู้น่ะเบิ่งเรามีเวลาท้าเข่าเหลี่ยมมากๆพร้อมผมเบิ่งสันดูพี่น้องเบิ่งสันคอดูควาย3 ปีเต็มคอแล้วแหมครับผู้น่ะ โอ้ยเข่าก็ใหญ่ นี่งาน101ที่ฮอดนี่สิไปโชว์ตัวบ่ครับตัวนี้
ต้นนี้น่าจะบ่ได้เอาไปครับพี่จะเป็นชุดเล็กไปครับ
โอ้ โอ้เอาส่งสายประกวดไปเลยเนาะ
ครับ
รุ่นใหญ่นี่บ่ส่งดอกแม่นบ่
ครับ
พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งดู คนก็เชื่องดีๆเด้ครับมายืนในท้ายดีๆบ่แคะบันได แต่ว่ามีคนมาหาเรียอยู่ด้วยเนี่ยครับเพิ่นบ่ตื่นคนแล้วแม่นบ่น่ะ
ก็มีพี่น้องใกล้เคียงมา
ครับ
ผสมแหน่ครับ มารับชมแหน่อยู่ครับ
โอ้พุ่นน่ะ ควายดังเมืองภูเขียวเนาะเพราะเพิ่นก็เลี้ยงควายหลายอยู่แล้วเนาะภูเขียวเนาะ
ครับ
พุ่นน่ะครับพี่น้องเบิ่งดู เอาหน้าให้เพิ่นเข้าไปโลดพุ่นเพิ่นไปแล้วเนี่ยเข้าคอกแล้วพุ่นโอ้ยเบิ่งการย่างเพิ่นดูครับพุ่น มันจะไปนอนขี้ตมเลย <laughs> เขาคอกก่อน เออไป โอ้ผสมจริงอย่างเดียวเด้อพี่น้อง 3,500
ครับ 3,000 บาทครับ
โอ้ 3,000 บาทโอ้ผมก็เว่าผิดเว่าถึงเนาะนี่ครับจากเคียนี่ติดย้ำใดก็คือย้ำนั่นละแม่นบ่
ครับ ครับ
แต่ส่วนมากติดเตี้ยแรกผู้เราเพิ่นว่าแม่นบ่นะ
ส่วนมากติดครั้งแรกครับ
นี่ครับเบิ่งบรรยากาศในคอกบรรดาแม่พันธุ์ดังๆเพิ่นก็มีได้ข่าวว่ามีผู้น้อยอีกตัวหนึงพุ่นเด้เนาะหน้าตามที่คลิปแรกว่าหั่นเนาะ
ครับ
พุ่นน่ะครับเบิ่งการอยู่การกินเพิ่นดูพุ่นน่ะอยู่ในคอกครับบ่มีสนามหญ้าปล่อยเพิ่นเลี้ยงบ่นั่น
เปี้ยส่วนมากปล่อยลงข้างหลัง
โอ้นั่นน่ะ
ครับ
ปล่อยยามเลี้ยงแม่นบ่
ครับ
วิวสวยๆภูตะเภาพุ่นเด้ว่าหั่นพี่น้องแต่ว่าคอกเพิ่นอยู่ทั้งนี้ผมเลยได้ถ่ายทั้งนี้ว่าก็ถ่ายพุ่นเห็นวิวอย่างสวยเลยพวกครับพุ่นละผู้ใดสนใจก็โทรมาตามเบอร์โทรเด้อท่านบอกเบอร์โทรเพิ่นบ่น่าว่าหั่น
ครับผม ก็โชคนิมิตฟาร์ม
ครับ
ตั้งอยู่ที่บ้านเรือ ตำบลกุดยม อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ
นี่ครับโทรมาสอบถามเด้อ
เพื่อพี่น้องท่านใด อยากเข้ามาเยี่ยมชม หรือว่ามาบ่ถือก็โทรมาที่เบอร์โทร 0612484539 ครับ
ครับนี่แหละครับตามเบอร์โทรที่เราบอกนี่ล่ะพี่น้องครับนี่เรื่องบริการก็ค่อยว่ากันเนาะคันบ่มีรถมาคันตัวเมียอยู่คนละหมู่บ้านก็ได้ค่อยเว้ากันครับเราก็สิคิดราคาเกษตรกรให้อยู่ดอกแม่นบ่นะ
ครับ
บ่ใจร้ายใจดำดอกพี่น้องเพิ่นอยากให้เกษตรกรได้พัฒนาสายพันธุ์ควายได้ใหญ่ได้มีราคาคือกันแล้วเนาะนะเนาะ
ครับ ครับ ขอฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของเกษตรกรครับเจ้าใหญ่ภูเขียว
เอา ครับ เจ้าใหญ่ภูเขียวเด้อพี่น้องจำชื่อไว้ดีๆเด้อครับนี่ภูเขียวเขาก็มีควายงามหลายตัวแล้วเด้อที่ผมไปถ่ายที่ไปถ่ายแล้วกับที่ทั้งบ่ทันได้ลูกก็มีแม่นบ่น่ะ
ครับ
ได้ข่าวว่ามีหลายอยู่ครับที่เพิ่นบอกมาผมก็ที่ทยอยนำหายพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นคือกันล่ะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับค่อยพ้อกันในคลิปต่อไปเด้อก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ